ถ้าผู้ชายที่อายุน้อยกว่าหมอผู้หญิง แต่ว่าหน้าตาดีในระดับหนึ่งดูแลตัวเองได้เงินเดือนไม่เกิน สามหมื่น มีความคิดโต มี อี คิว สูง อยากทราบว่ามีโอกาสจีบหมอผู้หญิงติดไหมคำถามยาวมาก มาดูแต่ละประเด็นกันดีกว่า ซึ่งอันนี้อังขอพูดในมุมของอังนะ คนอื่นอาจจะแตกต่างกันไปก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ประเด็นแรกอายุน้อยกว่า อังว่าหลายคนไม่ติดนะเรื่องของอายุไม่ว่าจะน้อยกว่าเท่ากันหรือว่ามากกว่าอ่ะอันที่สองหน้าตาดี หน้าตาดีก็คงไม่มีใครติดอยู่แล้วเนาะทุกคนก็น่าจะชอบคนที่หน้าตาดีใช่ไหมมาประเด็นที่สามนะคะ เรื่องของเงินเดือนไม่เกิน สามหมื่น อันเนี้ยน่าคิดแหละ เพราะอะไรเพราะว่าการที่เรามีรายได้แตกต่างกันค่อนข้างเยอะสมมุติว่าแตกต่างกันสามเท่าอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เรามีไลฟ์สไตล์แล้วก็การใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนกันคืออังเชื่อว่าคนที่จะมาคบกันได้จะไปกันรอดอ่ะมันก็ต้องมีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายกันในระดับหนึ่งยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าผู้หญิงชอบไปเที่ยวหรูๆชอบกินแบบโอมากาเสะ fine dining แล้วอีกคนนึงเงินเดือนแบบ สามหมื่น fine dining มื้อหนึ่งก็หลักหมื่นใช่ไหมเรากินได้สามมื้อเงินหมดแล้วเรายังไม่เหลือเงินไปทำอย่างอื่นเลยอันนี้แหละต้องคิดว่าเราจะสามารถใช้ไลฟ์สไตล์ใช้ชีวิตได้คล้ายๆกันไหมคือถ้าเกิดว่าให้ผู้หญิงเลี้ยงอย่างเดียวอังว่าในท้ายที่สุดอะมันอาจจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็เป็นภาระหรือถ้าเกิดว่าเป็นการแชร์กันทุกอย่างทุกทุกทริปที่ไปเที่ยวทุกมื้ออะไรเงี้ยมันก็อาจจะโอเคแต่ต้องถามตัวอีกฝ่ายหนึ่งที่มีรายได้น้อยกว่าว่าเราไหวไหมอะเรากำลังทรมานตัวเองอยู่หรือเปล่าเอออันเนี้ยก็ก็น่าคิดนะคือถ้าเกิดว่าเราเงินประมาณเนี้ยแล้วเราอยากคู่กับคนที่เงินเดือนเขาแตกต่างกับเรามากๆอ่ะอังว่ามันก็อาจจะเป็นแรงผลักดันนะให้เราอาจจะแบบเรียนเยอะขึ้นมีความรู้มากขึ้นเพื่อที่ว่าเราจะได้หารายได้ได้เพิ่มมากขึ้นหรือว่าลองหารายได้เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ทำอาชีพเดียวกันแล้วเนาะก็จะมีอาชีพที่สองอาชีพที่สามลองดูไหมอังว่ามันอาจจะเป็นโอกาสดีนะที่ทำให้เราแบบได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นแล้วก็ได้มีรายได้เพิ่มเข้ามามากขึ้นเพื่อที่จะไปจีบหมออย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์แชร์เล่าสู่กันฟังนะคะ